สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าห้าง Imperial World สำโรงนะฮะสำหรับห้าง Imperial World สำโรงก็เป็นห้างที่มีมาตั้งแต่สมัยยุค เก้าสิบ นะครับ ห้าง Imperial นี่ก็จะมี สอง ที่นะฮะ คือห้าง Imperial World ลาดพร้าวกับห้าง Imperial World สำโรงนะฮะ แต่ว่าห้าง Imperial World สำโรงนะฮะก็จะคึกคักกว่า Imperial World ลาดพร้าวนะฮะ ก็จะมีสวนน้ำอยู่ข้างบนนะครับ ห้าง Imperial World นะฮะก็จะอยู่ติดกับถนนสุขุมวิทนะฮะข้างบนก็จะมีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะสามารถเดินทางมาได้ง่ายๆเลยนะฮะด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงสถานีสำโรงนะครับหรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาก็ได้นะฮะสำหรับใครที่มาจากลาดพร้าวศรีนครินทร์นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานอร่อยเฟสติวัลนะฮะ ก็จะมีร้านอาหารมากมายนะฮะมาออกบูธนะครับ เห็นบอกว่ามีร้านอาหารของดาราด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านของ ลุงลงนะฮะหมูหันเจ้าอร่อยนะครับแล้วก็มีร้านคุณชายหมูกรอบของพี่อาร์มพสุด้วยนะครับ เข้างานกันเลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นพวกขนมไทยนะฮะบรรยากาศในงานคึกคักมากนะครับ ปลาร้าทอดนะครับ ขนมเบื้องชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะมีทั้งไส้เค็มและไส้หวานนะครับ ทอดมันชิ้นโตๆเลยนะฮะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแห้ง ผัดเส้นจันทร์นะฮะเป็นผัดไทยนะฮะให้กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ โรตีสายไหมอยุธยาก็มีนะครับชุดเล็กหกสิบชุดใหญ่หนึ่งร้อยจัมโบ้สองร้อยนะครับ ของทอดก็มีนะฮะของขายเยอะมากนะครับ ข้าวแต่นน้ำแตงโมก็มีนะฮะมีให้ชิมด้วยนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะ ราคากล่องละห้าสิบบาทนะครับข้าวแต่นน้ำแตงโมนะฮะ อาหารญี่ปุ่นก็มีนะครับข้าวหน้าปลาซาบะนะฮะ ปูอัด สาหร่าย นะฮะ ฝั่งนี้ก็มีซูชินะฮะ คำละสิบบาทนะครับมีหลากหลายให้เลือกนะครับ แล้วก็มีหมูยอนะครับ
ลองชิมได้ครับ
มีให้ชิมด้วยนะครับ อยากกินเหรอ แล้วก็มีหมูทอดนะฮะไม้ละสิบสองบาทนะครับมีเนื้อหมูล้วนรสพริก เนื้อหมูล้วนรสดั้งเดิมแล้วก็หมูสามชั้นทอดกรอบนะครับ แล้วก็มีร้านซาลาเปาขนมจีบนะฮะ ข้างหน้านะครับร้าน คุณชายหมูกรอบของพี่อาร์มพสุนะฮะคนเข้าคิวเยอะมากนะครับ ราคาเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับมีตั้งแต่เล็กกลางใหญ่นะครับ นี่นะครับเป็นขาหมูเยอรมันเลยนะฮะ ก็สามารถ ซื้อ ขาหมูแบบนี้นะฮะแล้วก็ซื้อเส้นบะหมี่ไปกินคู่กันอร่อยเลยนะฮะหรือว่าซื้อไปกินกับข้าวสวยได้นะฮะราดน้ำหมูแดงหมูกรอบนี่ก็อร่อยเช่นกันนะครับ นี่นะครับข้าวหน้าเป็ดนะฮะ บะหมี่เป็ดก็มีนะครับเนื้อเป็ดล้วนๆนะฮะอันนี้ขายยังไงครับ
ชุดเล็กครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับพี่
ร้อยหกสิบเก้านะฮะ
แล้วก็ครึ่งตัวสามร้อยยี่สิบเก้าครับ
แล้วถ้าแบบนี้ล่ะครับ
ข้าวบะหมี่กล่องละเจ็ดสิบบาทครับ
บะหมี่กล่องละเจ็ดสิบข้าวหน้าเป็ดนะครับ
เจ็ดสิบเหมือนกันครับพี่
เจ็ดสิบเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นปลาส้มไร้ก้างนะครับ มีให้ชิมด้วยนะฮะนี่นะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะ
ชิมได้นะคะ
แบบลาบก็มีนะครับ
อันนี้กล่องนึงค่ะ
กล่องละร้อยนะครับ เขียวหวานก็มีนะครับ
มีลูกค้าสามคนสี่คนมาถามผมว่ามาซื้อมาซื้อวันนี้แล้วเขาก็ถามว่าจำพี่ได้ไหมผมก็จำไม่ได้ว่าลูกค้ามันอยู่
นี่นะครับร้านลูกชิ้นหมูหันนะฮะของลุงลงนะฮะหนึ่งไม้ยี่สิบบาทนะครับ
ไม่ไม่มีข้าวใหม่
แต่ว่าวันนี้ลุงลงไม่อยู่นะฮะลุงลงไปไหนครับ
นี่ลงลงมา
พรุ่งนี้ลุงลงมานะฮะ ถ้าอยากเจอลุงลงก็ต้องมาพรุ่งนี้นะครับ ก็เสียดายนะฮะมาวันนี้ก็ไม่ได้เจอกับลุงลงนะฮะแต่ว่าก็โชคดีนะฮะที่ได้เจอกับพี่อาร์มพสุนะครับ พี่อาร์มหล่อมากๆนะฮะ หมูกรอบของพี่อาร์มก็อร่อยนะฮะกินกับอะไรก็ได้กินเปล่าๆก็ได้กินกับข้าวกินกับบะหมี่ก็ได้นะครับ ไส้กรอกก็มีนะครับ แล้วก็มี ขนมไดฟุกุนะฮะ อันนี้เป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับ
ครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโลนะฮะ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะ แบบนี้นี่เก็บกินได้หลายวันเลยนะทุกคน
ใช่ค่ะ
ให้เป็นถาดแบบนี้เลยนะฮะ เอาไปผัดกับกะเพราก็ได้นะฮะกะเพราหมูกรอบ
ใช่ค่ะ
กินกับอะไรก็อร่อยนะฮะ ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบบะหมี่ เอาไปผัดกับกะเพราก็ได้นะฮะ เอาไปผัดกับข้าวผัดกินก็ได้นะฮะ ข้าวผัดหมูกรอบนะครับ หรือว่าเอาไปทำคะน้าก็ได้นะฮะ คะน้าหมูกรอบนะครับ วันนี้ก็ถือว่าคนเยอะนะฮะ บางคนก็อาจจะนั่งรถไฟฟ้ามานะฮะ ช่วงนี้รถไฟฟ้าขึ้นฟรีด้วยนะฮะ เป็นนโยบายของรัฐบาลนะฮะ ที่ให้ ประชาชนได้นั่งรถไฟฟ้าฟรีนะครับ มาแล้วก็ต้องซื้ออะไรสักอย่างนะฮะ ผมว่าผมจะ ซื้อหมู สามชั้นแล้วกันนะฮะ หมูทอดนะครับ ก็ซื้อหมูทอดมาสามไม้นะครับ ไม้หนึ่งก็อยู่ที่สิบสองบาทนะฮะ ผมซื้อสามไม้นะฮะ อย่างละหนึ่งไม้ก็สามสิบหกบาทนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งก็มีนะ ตรงนี้ก็มีที่ให้นั่งรับประทานอาหารนะครับ ไข่ปิ้งก็มีนะฮะ มีไข่หลากสีด้วยนะครับ ลุงใจไข่ปิ้งนะ แล้วก็มีมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ ก็มาซื้อเนื้อปลากับกุ้งทอดนะ เอาอย่างละหนึ่งครับผม ชิ้นหนึ่งก็อยู่ที่สิบบาทเท่านั้นนะฮะ ผมซื้อสองอย่างก็ยี่สิบนะทุกคน ก็สำหรับงานนี้นะฮะเขาก็จะมียาวๆไปจนถึงตรุษจีนเลยนะฮะ ก็สามารถมาได้นะครับ ที่ Imperial World สำโรงนะฮะ มาสะดวกด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ ลงสถานีสำโรงนะฮะสำหรับใครที่อยู่ลาดพร้าวศรีนครินทร์ก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงสถานีสำโรงเช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปเป็นทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ คลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ